Oh my god สวยงามจริงๆค่ะทุกคนค่ะกับการเข้าร่วมในงานอีเวนท์ที่เกาหลีใต้นะคะของน้อง LISA กับ BVLGARI Color Exhibition ซึ่งผู้จัดการของ BVLGARI ค่ะคุณยุนยองริมได้นำคลิปภาพสวยๆในการเข้าร่วมงานมาลงทาง IG ด้วยนะ แล้วก็หนึ่งในเซเลบคนดังค่ะที่ต้องเข้าร่วมงานนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือ Global Brand Ambassador ของ BVLGARI LALISA มโนบาลของพวกเขานั่นเองค่ะ น้อง LISA เหมือนมาในธีม Color Red นะคะกับเครื่องประดับสุดหรูสร้อยคอทับทิมสีแดงสด แต่ที่ทำให้แฟนๆได้ว้าวกันสุดๆ น่าจะเป็นเดรสดำเกาะอกยาวๆชุดนี้ค่ะแม่ๆ ที่ในที่สุดแม่ๆ อย่างพวกเราก็ได้เห็นแบบนี้ก็เรียกได้ว่าตายตาหลับแล้วนะคะ เพราะว่าลูกสาวสวยมากจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือผมของน้อง LISA ค่ะ ล่าสุดผมเริ่มยาวแล้วนะ คือดูออกว่าน้องเริ่มไว้ผมยาวนะคะ เริ่มเลี้ยงผมให้มากขึ้น แถมน้องยังมาในลุคผมสีบลอนด์ทอง ซึ่งอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นสีล่าสุดจริงๆแล้วนะคะ ซึ่งดูยังไงยังไงก็เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ของจริงเลยค่ะชุดนี้ ชุดสวยคนสวยเครื่องประดับสวยให้3ผ่านเลยล่ะค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอฝากคลิปวิดีโอไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันแบบเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งท้ายคลิปนี้นะ แม่ๆคนไหนชอบลูกสาวในลุคนี้บ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเดี๋ยวแอดจะมานำเสนอในคลิปถัดๆไปค่ะ